วิธีการจัดการหมวดหมู่และรายการสินค้า โอเคค่ะ หลังจากที่ทุกคนนะคะทำการ activate ร้านค้าและเข้ามาสู่หน้าแรกของการขายเรียบร้อยนะคะ ร้านค้าบางร้านนะคะ อาจจะยังรู้สึกว่าหมวดหมู่ที่มีอาจจะยังไม่ครบถ้วนนะคะ เดี๋ยววันนี้เตยจะมาสอนวิธีการเพิ่มหมวดหมู่ แล้วก็การจัดการสินค้ากันค่ะว่าจะมีวิธีการจัดการในระบบ BlueStat ยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ ในตัวเมนูทั้งหลายนะคะ จะอยู่ที่ Hamburger เมนูหรือเป็นขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เรากดไปเลยที่ขีดสามขีด หลังจากนั้นนะคะให้มองหาเมนูที่ชื่อว่าจัดการรายการสินค้า ซึ่งจะอยู่ตรงนี้ค่ะ กดไปเลย ในเมนูจัดการรายการสินค้านะคะ จะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ ๆนะคะ ก็คือส่วนทางซ้าย ตรงนี้จะเป็นส่วนของหมวดหมู่ค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะทำการแก้ไข ลบหรือว่าเลื่อนย้ายหมวดหมู่ได้ อย่างเช่นเตยอยากจะสร้างหมวดหมู่ใหม่ที่เป็นหมวดหมู่ที่ชื่อว่าขนมหวาน เราทำการกดปุ่มเพิ่มหมวดสินค้าตรงนี้ได้เลยนะคะ กดไปแล้วนะคะ ระบบก็จะมีช่องกรอกค่ะขึ้นมาว่าให้เราใส่ชื่อหมวดหมู่สินค้าตรงนี้นะคะ เตยก็ใส่ไปเลยว่าเป็นหมวดหมู่ขนมหวาน หลังจากนั้นกดติ๊กถูก ขั้นตอนถัดไปคือการกดบันทึกค่ะ ทีนี้ระบบจะบอกว่าทำรายการสำเร็จและสังเกตนะคะว่าด้านซ้ายมือก็จะมีหมวดหมู่ใหม่ขึ้นมานะคะ อีกหนึ่งหมวดหมู่ ชื่อว่าหมวดหมู่ขนมหวานค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถที่จะเลื่อนหรือว่าสลับตำแหน่งของหมวดหมู่ได้ วิธีการนะคะก็คือให้ไปที่ขีดสามขีดแบบแนวตั้งตรงนี้นะคะ กดค้างไว้แล้วก็เลื่อนได้เลยค่ะ วิธีการเพิ่มสินค้าในหมวดหมู่นะคะ ให้เราเข้าไปที่หมวดหมู่ที่ต้องการอย่างตอนนี้ค่ะ เตยอยู่ที่ขนมหวานนะคะ เพราะว่าเตยต้องการจะสร้างสินค้าในหมวดหมู่ขนมหวานเนาะก็กดปุ่มทางด้านขวามือตรงนี้เลยค่ะ กดแล้วนะคะ มันจะมี panel นะคะ เลื่อนขึ้นมานะคะ ให้เราเนี่ยเพิ่มข้อมูลของขนมหวานหรือว่าสินค้าที่เราต้องการเพิ่มได้ อย่างเช่น สมมุติของเตยยกตัวอย่างเป็นวัฟเฟิลใส่รายละเอียดหน่อยนะคะ ว่าเป็นวัฟเฟิลแบบไหนนะคะ สถานะการขายอันนี้เราขายอยู่แล้ว แล้วก็ราคาอันนี้ราคาให้เราใส่เป็นราคาที่เราต้องการให้ลูกค้าเห็นได้เลย อย่างเช่นเป็นราคา แปดสิบเก้า บาทค่ะอ่าใส่แล้ว แปดสิบเก้า ตรงนี้นะคะจะขึ้นเป็น แปดสิบเก้า บาท อยู่ในหมวดหมู่ขนมหวานนะคะ ต้นทุนสินค้าตรงนี้นะคะ ก็อาจจะใส่ไปสมมุติว่าเป็น สี่สิบห้า บาทเนาะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ในส่วนของต้นทุน ส่วนที่สำคัญถัดมาก็คือเรื่องของสินค้าคงคลังค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดหรือปิดการใช้งานได้ ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีการเปิดใช้งานสินค้าคงคลัง เมื่อเรามีการขายตัววัฟเฟิลเนี้ยไป หนึ่ง ชิ้น ระบบก็จะตัดสต็อกสินค้าให้อัตโนมัติ สุดท้ายค่ะ เรากดเพิ่มสินค้าได้เลย ถ้าสมมติว่าข้อมูลตรงนี้ครบถ้วนนะคะ กดเพิ่มสินค้าเลย มาแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะในส่วนของที่เป็นตัววัฟเฟิลนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นวัฟเฟิลแปดสิบเก้า บาท หมวดหมู่ที่เราเรียงลำดับก็จะเป็นตามนี้ เดี๋ยวเราลองกลับไปดูที่หน้าขายนะคะ ว่าหน้าขายของเราเนี่ยแสดงผลเป็นยังไงบ้าง ให้กดปุ่มย้อนกลับได้เลยนะคะ มาแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ทุกคนสังเกตเลยค่ะว่าด้านบนที่เตยบอกว่าเป็น part ของหมวดหมู่เนี่ยจะถูกเรียงลำดับใหม่ คือ หนึ่ง เป็นหมวดหมู่ coffee หรือว่ากาแฟเนาะ อันที่สองเป็นหมวดหมู่ขนมหวานที่เราเพิ่งเพิ่มมาใหม่ ส่วนสุดท้ายก็คือเป็น non coffee ค่ะ เดี๋ยวเราลองกดไปดูขนมหวานกันเนาะว่ามันมีวาฟเฟิลแสดงผลอยู่หรือเปล่า ตรงนี้ค่ะก็จะมีเมนูใหม่ขึ้นมาแล้วเนาะหนึ่งเมนูคือตัววาฟเฟิลตัวเมนูอื่นๆ หรือว่าหมวดหมู่อื่นๆ เราก็ยังสามารถที่จะกดใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราเห็นแล้วเนาะว่าสินค้าตัวใหม่ของเราก็ได้ปรากฏนะคะ บนหน้าจอของเราแล้ว ทีนี้สมมตินะคะว่าวันหนึ่งเราต้องการจะปรับราคาลงหรือเพิ่มราคาขึ้นนะคะ เราจะไปแก้ไขตัวข้อมูลของสินค้าได้ยังไงนะคะ วิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ step เดิมไปที่แฮมเบอร์เกอร์เมนูหรือว่าขีดสามขีดตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ จัดการรายการสินค้าตรงนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยค่ะให้เรามองหาว่าสินค้าตัวไหนที่เราต้องการจะปรับเปลี่ยนข้อมูลหรือว่าราคานะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้เตยดูแล้วว่าเอ้ยขนมหวานเตยอาจจะขายราคาสูงไปนะคะ เราอยากต้องการที่จะลดราคาตรงนี้ลง ให้กดมาที่หมวดหมู่ขนมหวาน เป็นหมวดหมู่ที่สินค้าเราอยู่เนาะแล้วก็กดไปที่ตัวเมนูวัฟเฟิลนะคะ ที่ด้านบนตรงนี้เขาก็จะเปิดตัว panel นะคะ ด้านขวามือเหมือนเดิมนะคะ เมื่อสักครู่นี้เตยต้องการจะลดราคาใช่ไหมคะ จากราคา แปดสิบเก้า บาทเป็น เจ็ดสิบเก้า บาท ก็สามารถคลิกเพื่อที่จะแก้ไขได้เลยค่ะ จาก แปดสิบเก้า เป็น เจ็ดสิบเก้า ที่เหลือนะคะ ถ้าข้อมูลส่วนอื่นถูกต้องแล้ว ก็ให้กดที่ปุ่มด้านล่าง ชื่อว่าแก้ไขสินค้าค่ะ ซึ่งจากเดิมเนี่ยวัฟเฟิลคือราคา แปดสิบเก้า ตอนนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น เจ็ดสิบเก้า นะคะ ส่วนในหน้าของสินค้าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ กดปุ่มย้อนกลับแล้วไปที่หมวดหมู่ขนมหวานนี่เลยค่ะ หลังจากที่เราแก้ไขนะคะ ก็จะมีราคาที่เปลี่ยนแปลงเนาะจากเดิม แปดสิบเก้า เป็น เจ็ดสิบเก้า ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ วิธีการจัดการหมวดหมู่และสินค้าก็สามารถที่จะทำได้อีกที่หนึ่งในตัว BlueStat Manager App เหมือนกันค่ะ ความพิเศษของ BlueStat Manager App ก็คือเจ้าของร้านเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการหมวดหมู่หรือสินค้าที่ไหนก็ได้ผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ และนี่นะคะก็คือวิธีการจัดการหมวดหมู่และสินค้า BlueStat เพื่อนซีธุรกิจคุณ